ต้องต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญ เพราะว่า มันมันเป็นวันยาเสพติดของโลกนะฮะและที่มูลนิธิรักษ์ไทยเนี่ยเราเป็นองค์ที่จริงเราทำเรื่องลดอันตรายยาเสพติดร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว อธิบายนิดหนึ่งว่าในดั้งก่อนที่มีประมวลกฎหมายปัจจุบันเนี่ยการ เนี่ยมันไม่มีปรากฏอยู่ในเอกสาร ในเรื่องของระบบราชการ ว่าคนใช้ยาเนี่ย นอกจากจะเข้าบำบัดแล้วเนี่ย ก่อนเข้าการบำบัดเนี่ยสามารถที่จะใช้ยาหรือว่าใช้ยาอย่างปลอดภัย อันนี้ไม่ใช่การส่งเสริมให้การใช้อย่างใดเลย แต่ว่าในทุกวันนี้เนี่ยคนที่ใช้ยาในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านคน คนที่เข้าสู่บำบัดเนี่ยประมาณแสนสองแสนเนี่ยดังนั้นเนี่ยมีคนที่ใช้ยาคนที่เสพเนี่ยเป็นคนจำนวนมากที่อยู่ในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นคนที่ทำการเกษตร คนที่ทำงานในอาชีพต่างๆเนี่ย แล้วเขาเนี่ยไม่มีเขาไม่มีทางที่จะหันไปหาความช่วยเหลือ เนื่องจากว่ามีแต่ว่าเขาเป็นเรื่องของผิดกฎหมาย ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็จะเกิดโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับการใช้เข็มฉีดยา เช่น เอช ไอ วี โรคเอดส์นะ หรือโรคไวรัสตับอักเสบซีเนี่ย ซึ่งมากับการใช้เข็มร่วมกัน ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยโดยกระทรวงสาธารณสุขกับองค์กรระหว่างประเทศ ยู เอ็น โอ ดี ซี องค์กร Global Fund เนี่ยนี่โครงการในประเทศไทย เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วในการที่จะให้คนใช้เข็มสะอาด ซึ่งตรงนี้รัฐบาลก็ไม่สามารถทำได้ด้วยกฎหมาย แต่ว่าภาคประชาสังคมด้วยองค์กรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำตรงนี้ได้เป็นพื้นที่สีเทาที่เรายอมรับภาระตรงนี้ แต่ณวันนี้เนี่ยที่ประมวลกฎหมายได้มีคำว่าลดอันตรายอยู่ในประมวลกฎหมายเป็นเป็นที่ชัดเจนแล้วเนี่ยก็ต้องมีการอธิบายว่าแล้วจะเปลี่ยนแปลงยังไง กฎหมายไม่ได้ส่งเสริมให้คนใช้ยาอย่างใดเลย แต่บางครั้งเนี่ย ทั้งทำให้ใช้ให้ใช้ปลอดภัย เราต้องคิดถึงคนในชีวิตประจำวันเนี่ยอันตรายเยอะมากที่เราต้องประสบอยู่ แต่เราอยู่ในชีวิตประจำวันด้วยการลดอันตราย เช่นเดียวกันนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ย วันนี้เป็นการที่ว่าเมื่อประมวลกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยแต่ยังไม่มีการออกมาเป็นทางเป็น กลวิธีแนวทางปฏิบัติของภาคประชาสังคม หรือภาคหน่วยงานของรัฐอย่างอย่างชัดเจนว่าการลดอันตรายเนี่ยในหน่วยงานโรงพยาบาลหน่วยงานของอำเภอจังหวัดตำบลชุมชนเนี่ยจะใส่เรื่องการลดอันตรายยังไง แล้วก็โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม นะแล้วก็ของผู้ใช้ยาเสพติดเองผู้ใช้ใช้ยาเสพติดเองก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะบอกว่าเขาจะ มีชีวิตยังไงที่เขาจะมียังมีประโยชน์กับครอบครัวกับสังคมเนี่ยโดยที่เขายังเลิกยาไม่ได้ ก็คิดว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้ แล้วก็อยากให้ ผู้สื่อข่าวติดตามว่าประเทศไทยเนี่ยจะสามารถ เปลี่ยนแปลงความคิด โดยเฉพาะต้องอาศัยสื่อมวลชนเนี่ยเปลี่ยนความคิดว่าผู้ใช้ยาเนี่ยไม่ใช่ เขาเป็นคนในสังคมเป็นคนเป็นพี่เป็นน้อง และเขาต้องการความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นการตีตราการใช้ว่าเขาเป็นอาชญากรเนี่ยทำให้เขาห่างเหินออกไป มีแต่เขาก็จะดิ่งลงไปในเรื่องของการที่มีทุกข์มีปัญหา และก็อาจจะสู่ปัญหาทางด้านกฎหมายครับ
แต่คนส่วนใหญ่จะไปโฟกัสเวลามีเรื่องความขัดแย้ง มีเรื่องของการทะเลาะ และปัญหาช่วงหลังเราก็หลังจากช่วงโควิดมา มีเรื่องการโรคระบาด การฟื้นตัว การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เลยไป ไปโฟกัสกับเรื่องเหล่านี้เรื่องใหญ่ แต่จริงคนที่ทำงานหรือสื่อที่ทำงานเกี่ยวกับสังคมชุมชนก็ยังมีอยู่ เพียงแต่ว่าเขาไม่ถูกขยาย เพราะว่า คนไทยก็ชอบบริโภคความขัดแย้งเป็นหลักด้วย คือสื่อบางประเภทอ่ะก็ชอบเอาความขัดแย้งมาเพราะรู้ว่ามันตอบโจทย์ แล้วมันดูจากอะไรว่าทำไมคนชอบหรือไม่ชอบ ดูจากยอดวิวไงครับ สื่อไหนที่เป็นดราม่า คนก็ไปดูเยอะยอดวิวเยอะเขาคิดว่าสิ่งนี้มันตอบโจทย์ได้เขาก็ทำ คือถ้าถ้าเราเป็นผู้บริโภคแล้วไม่บริโภคเรื่องที่มันเป็นดราม่า เรื่องที่เราอยากให้เกิดเราอยากให้เกิดเรื่องไหนเยอะในหน้าสื่อเราควรจะเข้าไปสนับสนุนเรื่องนั้นให้เยอะขึ้น แล้วผมไม่ทำข่าวที่แบบมันเป็นเรื่องที่แบบไปละเมิดเขา ผมไม่ทำข่าวที่ไปกล่าวหาเขาว่าทำข่าวต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรม คือถ้าเราทำแล้วไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเราหน้าที่เราก็ไม่มีความหมายอะไร เราอยากจะมีอาชีพที่รู้สึกว่ามันสง่างาม คือถ้าวันหนึ่งเราคิดว่าเราจะต้องทำตัวเละเทะเพื่อต้องการที่จะเอายอดวิวชั่วข้ามคืนเนี่ยเราก็จะหมดชื่อเสียง เราก็จะหมดอนาคตที่เราทำมา ยี่สิบสามสิบ ปีเหมือนกันถูกไหมครับ แต่มีคนบางแบบบางประเภทก็ทำอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขา เราก็ถือว่าเราก็อยากทำอย่างที่เราเป็นอยู่
กัญชาทางการแพทย์กับกัญชาเพื่อสุขภาพไม่เหมือนกันนะครับ กัญชาทางการแพทย์เนี่ยมันต้องเขาเรียกเป็น medical grade ฮะคุณต้องปลูกอย่างมีมาตรฐาน ทุกต้นเหมือนกับโคลนนิ่งออกมานะครับ แล้วก็สามารถจะเอาไปผลิตเป็นยา แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยมีการควบคุมถึงขนาดเท่าไหร่รู้ไหมครับ ว่าคุณมีคนไข้ที่จำเป็นต้องใช้ยานี้กี่คน แล้วก็มีปริมาณการใช้เท่าไหร่ แปลงออกมาเป็นต้นปลูกเท่าไหร่ เขาควบคุมอย่างนี้ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าอย่างนี้ครับ คำหนึ่งที่เขาใช้เสมอนะ เขาบอกว่าถ้ายิ่งเสรียิ่งต้องควบคุมฮะ
ในส่วนของการบำบัดรักษา นะผู้ติดยาเสพติดเนี่ยนะฮะ นโยบายของรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นอย่างไรนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในส่วนนี้ในส่วนการบำบัดรักษา ผู้ติดยาเสพติดนี่ฮะตามประมวลกฎหมาย ยาเสพติดนะฮะก็มีหลายหน่วยงานนะฮะภายใต้คณะกรรมการบำบัดรักษา ฟื้นฟูยาเสพติดซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานนะครับ แล้วก็คณะกรรมการเนี่ยก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับ กระทรวงกลาโหมนะฮะกองทัพ ต่างๆนะครับมหาดไทยนะฮะ พัฒนาความมั่นคงมนุษย์นะฮะกระทรวงแรงงานศึกษาแล้วก็ปปสนะฮะ เรียกว่า เป็นคณะใหญ่มากในส่วนนี้นะครับเพราะเป็น เป็น part หนึ่งของการดำเนินการตามกฎหมายนะฮะของประมวลกฎหมายยาเสพติดนะฮะหน้าที่อำนาจก็จะเป็นเรื่องของการที่ ออกแบบนโยบายในเรื่องของการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด นะครับ ซึ่ง ในการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการเข้าสู่การบำบัดรักษา นะครับ เริ่มต้นเลย จะเกิดจากการ ผู้ใช้ยาผู้เสพยาผู้ติดยาเนี่ยเข้าสู่ระบบนะฮะก็จะมีการคัดกรอง จะมีศูนย์คัดกรองซึ่งเป็นไปตามกฎหมายนะครับอยู่ทั่วประเทศนะฮะ ง่ายที่สุดของ การเข้าสู่การคัดกรองก็คือสถานพยาบาลทั่วประเทศ ในทุกหน่วยงานของรัฐและเอกชนบางส่วน นะครับ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการใช้ยาเสพติด การติดยาเสพติดหรือจะรับคำปรึกษายาเสพติดสามารถไปที่ หน่วยบริการ ของรัฐที่เป็นสถานพยาบาลได้ตั้งแต่ รพสตคือสถานีอนามัยนะครับถึงโรงพยาบาลระดับอำเภอโรงพยาบาลระดับจังหวัดนะครับโรงพยาบาลของกรมการแพทย์ โรงพยาบาลของ เช่นโรงพยาบาลธัญรักษ์นะครับของเสพติดโดยตรง หรือโรงพยาบาลของกรมสุขภาพจิตทั่วประเทศ โรงพยาบาลในกทมเองนะฮะของมหาลัยของรัฐเองจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วล่ะฮะที่รับคำปรึกษาเบื้องต้นและคัดกรอง เบื้องต้น สำหรับการเข้าสู่การบำบัดรักษา การบำบัดรักษาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า มีความรุนแรงในการใช้ยาเสพติดและมีการติดยาเสพติด มีอาการทางจิตเวชมากหรือน้อยเพียงใด ก็นำเข้าสู่การบำบัดรักษา แต่ละสถานพยาบาลที่มีศักยภาพ นะในขั้นต้น การบำบัดรักษาในปัจจุบันเนี่ยความครอบคลุมของสถานบริการศักยภาพในการรองรับเนี่ย ถือว่าเพียงพอนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือหนึ่งต้นทางการควบคุมไม่ให้มียาเสพติดระบาด แพร่หลายในชุมชน สองหลังจากผ่านการบำบัดรักษาฟื้นฟู สภาพเพื่อกลับเข้าสู่ชุมชนแล้วเนี่ย ความพร้อมของชุมชน ความต่อเนื่องของการที่จะต้องติด ภายใต้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ที่จะดูแล ท่านเหล่านี้เนี่ยให้ อยู่ร่วมกับชุมชนได้ ภายใต้ไม่กลับดีที่สุดคือไม่กลับไปใหม่ นะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าดูแลชุมชนไม่ให้เกิดนักเสพหน้าใหม่ นี้เป็นสิ่งที่เป็นความคาดหวังที่อาจจะสูงนิดนึงแต่เป็นเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงนะฮะ ไม่เช่นนั้นจะวนลูปกลับเข้ามาสู่การ รักษาไม่หายทำไมถึงเป็นอีกก็นำเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่พฤติกรรมสังคม จิตใจร่วมด้วยไม่ใช่อย่างเดียวอันนี้คือ hidden ของยาเสพติดครับ